You so much. Hello my friend. เราก็จะขอปอกนิดนึงนะคะ ปอกออกไม่หมดหรอก ปอกให้เป็นริ้วๆ ว่าเก๋ไม่ ตามที่เคยรู้แหละ เก๋จะปอกทุกครั้งเลย เพราะว่าเก๋ไม่ชอบกินเปลือกแตง มันแข็งแล้วมันเหม็นเขียว แต่เปลือกแตงเขาก็บอกว่ากินดีมีประโยชน์นะ เนี่ยเหลือไว้หน่อย เหลือไว้หน่อยนึง ล้างหน่อย ล้างหน่อย มันมียางนะเนี่ย ยางเนี่ยตรงเนี้ยต้องล้างนะ แต่ที่ร้านมันก็ไม่ได้ล้างนะ ที่ร้านน่ะ มันก็ตำตำปอกปอกปอกไปเลย ปอกไปเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย มาค่ะ เรามาสับแตงกันนะคะ สับใส่ครกไปเลย โอ้ย อันนี้มีดคมนะ มีดใหม่ มันเลยสับง่าย อันครั้งที่แล้วเนี่ย โอ้โห มีดแบบ สับยากมาก นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยว ลืมกด ขออนุญาตนะคะ นี่ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ กลัวมือนิดนึงไม่กล้าสับแรง ขอบคุณนะคะ ยาย่าหญิงสวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ มากินตำแตง พี่จะตำอร่อยเหมือนป๊อปปี้ป่ะไม่รู้ ไม่ใช่มือส้มตำเนาะ มือทั่วไป ไปไหนเนี่ย
เอาโทรศัพท์เขา
อ๋อ
ต้องส่งงานแล้วเขาไม่อยู่ฝากโทรศัพท์เขาไปทำ
ขอบคุณหลายๆนะคะ Thank you so much. Hello hello my friend.
โอเคมีอะไรใส่บาตร กับข้าว
เดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวหาให้
ข้าวหมด อยู่ซื้อไม่ได้อะไรเลยลองทำอะไรมันซื้อไม่ได้อะไร
พี่เขาบอกว่าตำแตงแล้วเขาไม่มีกับข้าวใส่บาตร ไอเราหนีมาตำแตงกับข้าวใส่บาตรมันก็ไม่มี เลยบอกว่าเดี๋ยวหาให้ ที่จริงก็จะผัด หน่อไม้เนาะ นี่ก็อยากกินตำแตงไง ซื้อแตงมาก่อน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ทักใครก็ขออภัยนะคะ กลัวมือ มีดอันนี้มันคม เพิ่งไปถอยมาใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณป๊อปปี้นะคะ ขอบคุณคุณย่าย่าหญิง คุณย่าย่า เอ้ย คุณย่าย่า คุณยาย่าหญิงนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่ชื่อภาษาอังกฤษจ้า ยาย่าหญิงจ้าป๊อปปี้ คุณยาย่าหญิง นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่ถาดนี้แหละ มะนาวใส่ไปอีกลูก เหมือนพี่แบบตอนแรกพี่ก็ไม่รู้หรอก พี่ก็เรียกไปเรื่อย นี่นะคะ ขออนุญาต <laughs> ทำไปล้างไปนะคะ เก็บไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ใส่ เก็บทีเดียวล้างทีเดียว นี่แหละ แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ แบบนี้เลย นี่ โอ้ย ตำนี่ไม่ได้ตำแรงนะ ตำค่อยๆ อ้าว แล้วเรายังไม่ได้ใส่อันนี้เลย